อะไร
เตาะมะพร้าว
วันนี้แม่ออให้ป้าพรเตาะมะพร้าวนะ จะทำอะไรกินดีเนี่ย
เมี่ยงคำค่ะ
นั่น เนี่ยก่อนอันดับแรกก็ต้องปอกมะพร้าวก่อนนะคะ นี่ ปอกมะพร้าวแล้วก็เตาะมะพร้าว แล้วก็ต้องเตาะ เอาแต่เนื้อ เอากะลาออก เอาเนื้อมา เพื่อจะมาทำอะไรหั่น
หั่นตากแดดแล้วก็มาคั่ว
ใช่ทำเป็นเมี่ยงคำเนาะ เดี๋ยวป้าพรทำเสร็จก่อนนะ เดี๋ยวก็ว่ากันเพราะเราต้องเตาะ เตาะ นี่เป็นไงล่ะเตาะเตาะ นี่นี่นี่เห็นไหมเนี่ย นี่มีแจวด้วยครับพี่น้อง เนี่ยไหมพอเตาะอย่างนี้ปุ๊บเดี๋ยวนะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะ เนี่ยเตาะอย่างนี้ปุ๊บนะเราก็ต้องกระเทาะ เอาเนื้อออก เอากะลาออกจากเนื้อนี่เนี่ยอย่างเงี้ย เราค่อยมาหั่น เดี๋ยวเวลาจะหั่นแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีวิธีหั่น วิธีทำอันนี้คือเดี๋ยวเตาะมะพร้าวก่อนนะคะเนี่ย วิธีเตาะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยไหมฝ่าจะร่อนได้นี่เห็นไหมนี่ ร่อนเสร็จจะเป็นอย่างนี้นะคะนี่
เดี๋ยวไปล้างตรงนี้
เนี่ยจะเป็นชิ้นๆอย่างนี้นี่ แล้วก็ต้องนำมาหั่นนะคะ นำมาหั่น หั่นก่อนแล้วก็ต้องผึ่งไว้ก่อนให้แห้ง แล้วถึงจะเอามาคั่ว มันหลายขั้นตอน เดี๋ยวก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ <laughs> นี่ขั้นตอนอีกอันหนึ่ง <coughs> อีกขั้นตอนหนึ่งนี่เตาะมาเสร็จแล้วเป็นแบบนี้ ก็เทาะมาเรียบร้อยแล้วก็มาหั่นแบบนี้จ้านี่ ป้าเขาหั่นนี่ หั่นแล้วก็จะต้องผึ่ง ให้แห้งก่อนแล้วค่อยมาคั่ว หลายขั้นตอนอยู่นะคะ
กว่าจะได้รับทานค่ะ
กว่าจะได้รับทานนะคะ มันก็หลายขั้นตอนอยู่ค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะบอกอีกทีนึงว่าเป็นยังไงอร่อยมากมายแค่ไหน เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ นี่ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า นี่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 ดูฝีมือคนหั่นนี่คนนี้คนนี้ นี่ นี่ฝีมือคนหั่นนะจ๊ะ นี่ หั่นเสร็จแล้วไม่ใช่ว่ากินเลยนะคะ ต้องเอามาผึ่งก่อนนะจ๊ะ นี่นี่นี่หั่นใกล้หมดแล้ว มาผึ่งก่อน ฝ่าจะเป็นเมี่ยงคำก็ยากหน่อยนะจ๊ะ เนี่ยเป็นขั้นเป็นตอนนะจ๊ะ ต้องผึ่งก่อน ผึ่งให้แห้งก่อนนะ แล้วก็นำมาคั่ว แล้วก็ทำน้ำจิ้ม เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวเราจะทำให้ดูอีกนะจ๊ะ ตอนนี้ หั่นให้เสร็จเรียบร้อยก่อนจ้า ตอนนี้แม่ออก็ให้ป้า คั่วมะพร้าวนะคะ นี่คั่วได้ที่แล้วนี่ นี่ เหลืองได้ที่แล้วนี่ เสร็จแล้วเราก็จะมา ทำน้ำจิ้มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำน้ำจิ้มด้วยนะคะ นี่ คั่วหอมมากเลยค่ะ นี่ น่ากินค่ะคั่วเสร็จแล้วเราก็เอาที่คั่วเนี่ยเอามาทำน้ำจิ้มหน่อยนึงนะคะ ไม่ได้เยอะ เดี๋ยวตามไปดูค่ะ ตอนทำน้ำจิ้มนะคะ นี่แม่ออคั่วเสร็จแล้วได้ประมาณนี้เลยอ่ะเต็มกระปุกเลยนี่เดี๋ยวดูกระปุกซะก่อน กระปุกก็ไม่ใช่เล็กนะคะ ใหญ่อยู่นะคะ นี่ กินได้หลายคนอยู่นี่เห็นไหม คั่วแล้วมันหอมน่ากินจริงเลยเนี่ย แต่ก่อนแม่ออก็ทำขายนะคะ เมี่ยงคำ อร่อยค่ะ พ่อแม่ออทำเองแม่ออก็ช่วยพ่อทำกลับมาจากโรงเรียนแม่ออก็ไปขายเองนี่ เก่งมากคำละเท่าไหร่ ป้า แต่ก่อนนี่ขายคำเท่าไหร่
คำละสลึง คำละบาทคำละสลึง
คำละสลึง 4 คำบาท โอ้โหใส่ถาดอย่างสวยงาม
คำละสลึง
โหเดี๋ยวนี้เหรอ คำละ5 บาทแล้ว <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ วิธีทำน้ำจิ้มเป็นยังไง อร่อยเด็ดเผ็ดดอยแค่ไหน ตามแม่ออไปดูแล้วกันนะคะ ป้าทำน้ำจิ้มใช่ไหมคะ
ถ่ายจะครก
เจ๊พรทำน้ำจิ้มนี่น้ำจิ้มเครื่องเคียงมีอะไรมั่งเอ่ย
กะปิ
กะปิ กุ้งแห้ง
หอมแดง
หอมแดง
น้ำตาล
น้ำตาลแล้วก็ มะพร้าวใช่ไหมคะ ที่คั่วแล้วมาตำด้วย เพื่อเป็น เครื่องเคียง ใส่ไปด้วยมันจะได้ข้นๆใช่ไหมคะ นั่น มันได้ข้นๆแต่ก่อนนี้แม่ออก็ขายอยู่ เคยทำขายอยู่ เมี่ยงคำ ขายตอนเรียนหนังสือด้วย ขายตอนเย็นกลับจากโรงเรียนนะคะนี่ รื้อฟื้น <laughs> ความหลังมาทำขนมค่ะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูนะคะ วิธีเขาทำ
เมี่ยงคำ
เมี่ยงคำจ้า นี่ตำให้ละเอียดแล้วใส่เครื่องเคียงทั้งหลายตำไปพร้อมกันเลยใช่ไหมพร
เบา
ใช่ไหม
เดี๋ยวใส่ไปทีละอย่าง
โอ้เดี๋ยวใส่ไปทีละอย่างเออก็ได้ก็ได้
ใส่กุ้งแห้ง
นี่ กุ้งแห้งก่อน เนี่ยเห็นไหมน่ากิน หอมเลยนะเนี่ย ใส่กุ้งแห้งแล้วก็ใส่กะปิใส่หอมนี่ใส่หอมแล้ว ตามเครื่องเคียง ให้เข้มให้ข้นหน่อย น่ากินน่ากิน แล้วเราต้องใส่ถั่วคั่วไหมเนี่ย ถั่วคั่ว
ไม่ใส่ ไม่ใส่ใครจะใส่ถั่วคั่ว
ไม่ใส่ใช่ไหมโอเค ตำไปเรื่อยๆ ตำให้เสร็จก่อน ตอนนี้แม่ออก็มาทำน้ำจิ้มนะคะนี่ เอาน้ำตาลปี๊บใส่กระทะ ตามไปด้วยน้ำเปล่า
น้ำเอ็มอ่อน
เอ็มออน เป็นยังไงจ๊ะเอ็มออนบ่ฮู้
ML
FL
ML
ML นี่มันคืออีหยังวะ
น้ำไง เปิดไฟแล้ว
เปิดไฟก่อนนะคะเดี๋ยวว่า ไม่เปิดแล้วมันก็ไม่เสร็จนะคะ <laughs> เนี่ยเปิดไฟแล้ว ดูวิธีการทำน้ำจิ้มนะคะ ของเรา ของแม่ออเองนะคะนี่น้ำจิ้ม เนี่ยแม่ออก็ทำตอนเด็กๆแม่ออก็ทำ ช่วยแม่ทำ แล้วแม่ออไปขายเองอร่อย
อุ้ยทำไมทำน้ำเยอะขนาดนั้น
มันไม่เหนียวไง
ดูเปิดไฟเปิดไฟอีกหน่อยนึง
<laughs> นี่น้ำจิ้ม เราต้องเคี่ยวน้ำตาลให้มันเหนียวหน่อยก่อนนะคะ แล้วเครื่องเคียงที่ตำเมื่อกี้เนี่ยค่อยมาใส่ทีหลัง เคี่ยวน้ำตาลเหนียวแล้วนะคะใส่เครื่องเคียงที่ตำเมื่อกี้เนี่ยที่แม่ออตำเสร็จแล้วอ่ะนี่เอามาใส่ได้เลยจ้ะ นี่ค่อยๆใส่ไปแล้วก็คนคนไปเรื่อยๆจ้ะ
เห็นป่ะกิน
นี่ น่ากินแล้วค่ะนี่เป็นไง อร่อยยั่วๆเลยนี่
เหนียว
นี่น้ำจิ้มเมี่ยงคำต้องเป็นแบบนี้นะจ๊ะ นี่ เคี่ยวให้มันเหนียวอีกสักหน่อยนึง แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย น้ำจิ้มเมี่ยงคำของแม่ออเอง เดี๋ยวตามไปดูนะคะ ว่าจะเผ็ด อร่อยเด็ดเผ็ดดอยขนาดไหนนะคะนี่ เราไปเตรียมเครื่องเคียงอีกอย่างหนึ่งค่ะ
ชิมได้ชิม ชิมดิพี่อ๋อไม่ได้ชิม
จ้า
พี่อ๋อไม่เครื่องเคียงเลย
เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเมี่ยงคำ มีคนชวนชิมแล้วเนี่ยมิเชลชวนชิมมาแล้วหนึ่งคน นี่ เชลชวนชิมเชลชวนชิมนี่
ฟันดีไปฟันไม่ดี ยาก อ้าวพูดเด็ก
นี่ ใส่เครื่องเคียงเรียบร้อย ชิมดูซิรสชาติเป็นยังไง อร่อยเด็ดเผ็ดดอยยังไง
ลืมพริกลืมพริก ลืมพริก
ก็ว่ากันไป
ไม่กินกับพริกไม่เห็นเผ็ดเลยว่ะ
นี่ น่ากิน
ไม่ลงคอไปเลยไม่ได้เคี้ยว
หนึ่งสองสาม เป็นไง
แต่ อร่อยมากเลยทำ
อร่อยมาก
ล้านวิว
ล้านวิวเลยเนี่ยโอ้ยอร่อยอร่อย
ล้านวิวล้านวิว
อร่อยจริงๆนี่ดูซะก่อนดูเครื่องเคียงซะก่อนก็น่ากินแค่ไหนนี่ ทำเองนะ นี่แต่ก่อนก็ทำแบบนี้แหละ เพิ่มเติมคือรสชาติอร่อยกว่าเดิม
มาขายละ
นาย อย่า
แต่อร่อยจริงนะอร่อย
อร่อยใช่ไหมพี่
เนี่ยอร่อยมาก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตาม ครัวแม่ออพ่อเปียกด้วยนะคะ
ค่ะ
อร่อยไหนเจ๊
แล้วเปลือกมันบางกว่านี้หน่อยก็ดีนะมันหนา
เจ๊
หืม
เป็นยังไงรสชาติ
อร่อยมากเล
อร่อยม
ย
เย
ากๆ
้สวัสดีค่ะ